วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่กระเป๋าหนึ่งใบเท่านั้นจ้ะ ทำแบบนี้นะ ตั้งกล้องแล้วให้แบบเห็นกระเป๋าเยอะๆอย่างนี้นะ 3 2 1 เริ่ม เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เห็นกระเป๋าอยู่หน้ากล้องชัดๆค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆโยนกระเป๋าใส่กล้องค่ะ เลือกตำแหน่งที่กระเป๋าอยู่ใกล้กล้องมากที่สุด ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ ตอนนี้เราต้องการจะให้คลิปของเราเล่นวนซ้ำหลายๆรอบค่ะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันทำซ้ำหรือคัดลอก เราจะได้คลิปที่เหมือนต้นฉบับออกมาอีกหนึ่งคลิปค่ะ จากนั้นจิ้มสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงรอยต่อคลิปตรงนี้ค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันดึงเข้า คลิปจะออกมาประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้คลิปของเรายาวขึ้น ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จิ้มที่คลิปสุดท้ายหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันคัดลอกหรือทำซ้ำ จากนั้นตรงรอยต่อคลิปก็ใส่เอฟเฟกต์ค่ะ เลือกเอฟเฟกต์ดึงเข้า แล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ